นี่คนร่องรอยการวิ่ง น่าจะเป็นตัวใหญ่ใช้ได้ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่ปลากัด
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด นี่ทุกคน บังเอียดจะวางไว้ตรงนี้ทุกคน ว่าจะเป็นตะกร้าหรือว่าถุง ใครที่มาบ้านบังเอียด แต่ช้อนปลากัดหลังบ้านบังเอียด ก็จัดได้เลย เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะพาไปจับให้ดู ว่ามาบ้านบังเอียดแล้วได้ปลากัดแบบไหนไป เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเมื่อกี้ เอฟ ซี มาเป็นสองคน แต่ว่าเวลามาจับปลากัด ให้ใส่รองเท้ามาให้เรียบร้อยด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีเบื้อง เศษกระเบื้องอะไรแบบนี้มันอันตรายถ้าเราไม่ใส่รองเท้ามานะ เราต้องใส่รองเท้ามาเรียบร้อย นี่ทุกคนมันเห็นไอ้ลูกพี่ใหญ่ หางป่าให้แล้วมันจะเดินง่าย แล้วเราก็จะไปจับกันตรงนู้น มาดูกันว่ามันเห็นจะได้หางใบโพหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยเชงเบง ไป ลุยกันเลย นี่ตะกร้าที่ เอฟ ซี ช้อนเมื่อกี้เลย ก็บังเอียดซื้อตะกร้าใหม่มานะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ก็ได้ทำการช้อนกันเลย มันก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ แต่ก็ลองดูทุกคนในเมื่อ เอฟ ซี มาแล้วเราก็ต้องจัด บิสมิลลาห์ทุกคนแต่ว่ามัน สกปรกซะหน่อยนะ เนี่ยแต่ว่าฝนตกน้ำขึ้นมาถึงบนนี้แล้วทุกคน อือหือ มาทุกคนเราไปลุ้นกัน ว่าเราจะเจอปลากัด หางใบโพหรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นว่ามันน่าจะขึ้นมาถึงบนนี้ทุกคน พอฝนตกๆแบบนี้ทุกคนนี่ แต่ว่า เอฟ ซี ไม่รู้เข้ามาช้อนในนี้ได้บ้างหรือเปล่า โอ้โหเนี่ย สงสัยมันเดินเข้ามาในนี้แล้วเมื่อกี้ ดูจากร่องรอยนี่ทุกคน เอฟ ซี บังเอียดเดินเข้ามาช้อนกันในนี้ ที่จริงน่าจะมีวอร์ดอยู่แถวๆนี้มั่งนะ ลงเลยดิ ไม่เจอ ข้างบนบนนี้ ถ้ามีปลา มันก็น่าจะมี ห่อนั้นเรามีลูกมันแล้วทุกคนแต่ว่า จริงแหละ นี่เจอลูกมันแล้ว ฮันน่าลูกประกาศ แต่ว่าใต้นั้นน่าจะมี อุ้ยไม่รู้ตัวอะไรแน่เลยทุกคนเออ วิ่งเข้าไปใต้นั้นร่องรอย ดูจากร่องรอยแล้วทุกคนเออ นี่คนร่องรอยการวิ่ง น่าจะเป็นตัวใหญ่ใช้ได้ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่ปลากัด นี่ทุกคนตายนั้นเลยเหมือนกันว่าน่าจะมี ปลากัดยักษ์นะแต่เราไม่ไปเอาดีกว่า เราไปทางนี้ดีกว่าทุกคนเถอะ อือหือ เอฟ ซี มันชอบมาช้อน แถวแถวนี้เหรอ มีเหรอ โอ้โหพวกนี้มันช้อนได้เปลือวะ เวลามันก็มาช้อนนี่มีขี้ดังเพทุกคน นี่ในนี้น่ามีเหรอ ก็อุ้ยลึกด้วยทุกคนเหรอแล้วก็สกปรกด้วยอ่ะ เนี่ย เอฟ ซี เข้ามาช้อนหลังบ้านบังเอียด มาช้อนจากแถวๆนี้ เราก็ลองไปกันเลยดิ อือหือ อือหือ มันก็ช้อนกันตรงไหนวะ น่าจะข้างในนั่นเหรอ ไปลงไปดูดิ นี่ทุกคน มันเริ่มสกปรกกันแล้วไงเนาะ อือหือ เรามาแล้วเราก็ต้องลองดูสักหน่อย แต่ว่าตะกร้ามันแทงไม่ค่อยลงนะทุกคน เพราะว่า ได้แล้ว เอฟ ซี มันเงียบทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโหวตไหม พวกนี้เอาตะกร้ามันเงียบมาซัดไว้เลยเหล่าเลย หรอ ให้ตะกร้ามาไม่ก็ไม่เก็บไว้เหล่า เวลาใครที่เอามาซ้อนแล้วก็ กรุณาเอาตะกร้าไว้ที่เดิมด้วยเผื่อให้คนอื่นซ้อนเหล่านะ ตรงนี้เหรอมีไหม ไม่น่ามี เดี๋ยวเราหาให้เจอโหวต เราดูลาดเราก่อนทุกคน แต่พวกนี้มาช้อนในนี้ พวกนี้น่าจะลงกลางบ่อแบบนี้เลย ไอ้พวกที่ได้นะ พวกที่ไม่ได้ก็น่าจะไม่กล้าลงนะ ลองดูสิ เผื่อว่าได้นะทุกคนนะ โอ้หน้ามันเจอโหวตแล้วทุกคน นี่ไงทุกคนโหวตประกาศ อือ อือ นั่นไงไม่ได้ป่ะ นี่แหละตรงนี้แหละโหวตประกาศเมื่อกี้ เรียบร้อย ปลากัด ทำหมวดแต่ว่าไม่เจอปลา เรียบร้อยทุกคน เราเจอโหวตหน้า นี่ทุกคนมันเจอโหวตแล้วล่ะ นี่ทุกคนโหวต อือหือ โหวตได้ล่ะ แต่ก็ไม่เจอปลาแล้วล่ะ ตรงนี้ก็โหวตแล้วล่ะทุกคน โหวตแล้วล่ะ โหวตแล้วล่ะ โหวตแล้วล่ะไม่เจอปลาแล้ว เรียบร้อย ตรงนี้ก็น่าจะมีโหวต อือหือ แต่ที่ที่เราว่ามีโหวตนั้น น่าจะมีปลานะทุกคน อือแต่ว่าน่ากลัวมากเลย ไม่เจอเลยอะ ตรงนั้นเลยที่เห็นว่ามี น่าจะได้เลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ โอ้โห มีหวดลอยอยู่แต่ว่า เราไม่ได้ตัวเมื่อกี้ ถ้าได้ก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ทุกคนเมื่อกี้ พ่อหวดสวยมากเลย พวกที่ได้มันน่าจะมาช้อนในลึกๆแบบนี้เห็นว่า เพราะว่าปลากัดมันออกมาอยู่ข้างนอกหมดแล้ว นี่คน ลึกใช้ได้เลยแหละ ตรงนี้ได้ไหมมีไหมโอ้โหลึกจริงทุกคน ลึกมาก มันไม่น่าจะลงไปนะ แต่โอ้แต่บังเอียดนี่ได้ลงไป ลงไปเฉยเลย มันต้องขึ้นมาข้างบนหน่อย พวกนี้มาช้อนผือไวมันได้วะ ตรงนี้น่ามี อืมไม่มี นี่ถ้าบังเอียดช้อนไม่ได้นี่อายเด็กเลยนะ เพราะว่าเด็กๆมันมาช้อนได้ แล้วก็ได้หลายตัวแล้วดู มันช้อนเก่งนะพวกนี้ แต่บังเอียดไปดูข้างในนู้น เพราะบังเอียดมั่นใจว่าที่บังเอียดไม่ควรพลาด ตรงนี้น่าจะเป็นขี้ เราจะไม่สนใจมัน เราจะไปดูที่ประจำของเรามา ตรงนี้น่าจะมีไหม ไม่มีเลย ปลามไปไหนหมดแล้วทุกคน โอ้โหเจอลูกคอกทุกคน ลูกคอกลูกคอก พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มันน่าจะมีอยู่นี้ มา มาดูสิ เปียกมาถึงครึ่งขาได้หลามเงียน ทุกคนไม่ได้มาช้อนนานแล้ว เพื่อ เอฟ ซี เลยนะเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปช้อนปลากัดมาสามวัน นี่มี เอฟ ซี สั่งปลามา แล้วไม่มีปลา ก็ต้องมาช้อนเรา ลองไหนที่ สักตัวไหม สักตัวไหม สักตัวไหมทุกคนได้ที่ ไม่เจอดีอะเดี๋ยว โอ้โห ตอนนี้ยังไม่สักตัวเดียว ยังไม่สักตัวทีอ่ะ ใต้นี้น่าจะมีไหม ยำเนื้อมันกี่ตัวเนอะ สักตัวไหมได้ดิ ไม่มีดี สักตัวไหม ยังไม่มี สักตัวไหม ไม่มี โอ้โห น่าจะไม่ได้แล้ววันนี้ ยังไม่เจอ เหมือนเคย ยังไม่มี ประเด็นมันเละมาทุกคน ปลากัดบังเอียด ไม่พบเลย อ๋อให้ตายแต่โรบิน ให้ดิ้นถึงโรเบิร์ตเลย ฮึม ไม่พบตัวที ฮึม ไม่พบเลยทุกคน แม้แต่ตัวเดียวตอนนี้ ฮึม ไม่พบเลย จริงๆด้วย มาดูกันที่ว่ามันจะมีโอกาส ได้สักตัวหรือเปล่า โอ้โหได้กบ ฉันจะมาหาปลากัดได้กบ ฉันจะไปยอมหรือ โอ้โห ไม่พบสักตัวหนึ่ง สักตัวก็ยังดี ไม่เจอสักตัวตอนนี้ โอ้โหได้ปลาช่อน ช่อนหรือดุกช่อน แต่เราไม่ใช่ต้องการปลาช่อน เราต้องการปลากัด ทุกคน ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจออะไรเลย หายตายเทโรบิน อือไม่อยากจะคิด ว่ามันเอียดเซียนปลากัดมาชนปลากัดแล้วไม่ได้ปลากัด อือหือเฮ้ย เราเจอปลาอะไร ไม่น่าเชื่อ เพราะว่าเราจะเลาะขอบนี้ดู เผื่อเราจะได้ตัวแต่ว่าตอนนี้ หอยเข้าเต็มขาอย่างเงี้ยเลย ต้องเขี่ยวให้เอาก่อน เดินมา เดินมาสามชั่วโมง ไม่ได้ปลาทีทุกคน ไม่มีทุกคนเออ โอ้โห ในเนี้ย ในนี้มีไหม ในนี้น่าจะมีอ่ะ ไม่เจอเลยอ่ะ เอาไงดีเนี่ย เดินบุกขอบนี้ล่ะทุกคน ลุ้นเหล่านี่ อือขอบนี้ถ้าไม่ได้นี่คือ จบข่าวเลยทุกคน ถ้าไม่ได้ขอบนี้ ถ้าไม่ได้ขอบนี้ก็คือ อวสานข้างบ้าน แต่ว่า เอฟ ซี มันเห็นมามันมันมันได้ปะ พวกนี้มันชนกันได้ทุกคน โอ้ได้มาแล้วปลาช่อนเลยเหรอ อ๋อทำไมปลาช่อนเยอะจริงวะ โอ้ย เบื้องขวดตั้งปีทุกคนเลย พวกนี้ไม่รู้มันช้อนขอบนี่ไหมนะ ให้ตายเถอะทุกคน เดินเวียนรอบเลย ตอนนี้ยังไม่เจอตัวหนึ่ง ไม่เจอเลยทุกคน ไม่เจอ อ่าชะก็โห ปลากัดก็ไม่ได้ หนุกใหญ่ทีนี้มันเหยียด เนี่ยทุกคน เหยียดมาเดินขอบนี่แล้ว ยังไม่ได้เลย จำเลยวันนี้ ตรงนี้เลยดิ ได้ไหมเลยดิ ยิกหนอมา อุ๊บ ไม่ได้ที่ที่คิดว่าจะได้ ก็ไม่ได้ทุกคน สงสัยมันน่าจะไม่อยู่ขอบนี้แล้ว เฮ้อแล้วมันจะไปขอบไหนทีนี้ ขึ้นทางนี้ก่อนทุกคน โอ้โห ช้อนเกือบรอบบ่อย ไม่ได้ตัวเดียว นู่นทุกคนเดิน เวียนรอบบ่อแล้วยังไม่ได้เลย พวกนี้มันช้อนพือวะเห็นมันได้วะ เอาวสานเซียนปลากัดป่าแล้วไปลุ้นขอบนู้ ถ้าไม่ได้ก็เอาวสานจริงทุกคนนะ จะได้ขึ้นหน้าปกเลย อวสานบ่อหลังบ้านบังเอียด ดูทุกคน แล้วถามจริงมันเข้าอยู่ทำไม เออ ที่อยู่เยอะแยะ ไม่อยู่ ก็ไปอยู่ในรองเท้า มา มาดูสิทุกคน ว่าจะอวสานจริงหรือเปล่า อืม พวกนี้มันช้อนบ่อนี้ด้วยทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่ามันก็ได้ไหมนะ เนี่ยบังเอียดลองบ่อนี้ก่อน หอบเลยทุกคน ล่อได้บังเอียดหอบเลย มาดูกันว่า มันจะอวสานของจริงหรือเปล่า แต่ว่าปลาอื่นมีนะตรงนี้ ตรงนี้ปลากัด ไม่รู้ขึ้นถึงไหมนะ ฝนตกใหม่ๆนี้ ตรงนี้เหรอไม่น่ามีมั้ง ไม่มี ในกรอบนู้นเหรอไม่น่ามั้ง นี่ที่เลี้ยงได้วันนั้น มาตรงนี้เลยที่เซียนปลากัดได้ โอ้แต่มีลูกปลาอื่นนะ ไปเราไปดูกันดิ ขอบนี้เหรอ ความหวังของเราใช่ไหมไปไปดูกัน โอ้โหตรงนี้ไม่น่าใช่ มานี่ทุกคน ขอบนี้คือความหวังของเรา ถ้าเราไม่ได้ก็ เฮ่เลยทุกคน คือพูดง่ายๆว่าล้างจริงๆ นี่ทุกคน ความหวังของบังเอียด ขอบสบายเฮลทุกคน เอาหน่าทุกคน แต่ปลาช่อนเลยลาว โอ้โหลงขอบได้ปลาช่อน ลงขอบได้แต่ปลาช่อน ปลาช่อน ไม่ได้ ผมเชื่อเลย นี่ไม่ได้นี่เท่เลยนะ ไม่จูเลยแต่ว่า เอฟ ซี ดู ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมด เชื่อ ขอบเนี่ย ในท่อเนี่ยอุ้ยเงียบพัด อ่าทุกคนในนี้น่ามีลุ้น ทุกคนในนี้ มาดูดิ มีไหม เอ้ยเกมไม่เปียกแล้วทุกคน ได้ไหม ป้าบไม่มี ชิบหายทุกคน ไม่มีเลย ปลิงก็ไม่พบ อะไรวะ ปลิงก็ไม่พบปลากัดก็ไม่พบ ตายแล้ว โอ้โห อือหือรอบบ่อแล้วนี่ทุกคน นี่คือ นี่เมียดเดินมารอบบ่อของจริงแล้วนี่ อืม ดูกันเอาเองนะใครจะมานะ แล้วเงียบอกไว้ก่อนว่าเงียไม่ได้ตัวที ใครจะมาเลยก็มาเลยนะ มันชนกันผือ เห็นมันเงียไม่ได้เลย ฮึ ชิบหายทุกคน อืม มาลุทางรูนี้แล้ว ไม่ได้ประกาศตัวที่ อือดู แล้วดูทางเดิน อือเทือกแปดๆอือจบข่าว มาลุที่เดิมเลยทุกคนดู แต่ว่าไม่ได้ปลาตัว อือเอาคิดกันเอาเองทุกคนเออใครจะมา เอาสาร เอาสารปลากัดป่าหลังบ้านบังเอียดฝากกดไลค์กดแชร์และตามในคลิปอื่นยังไม่เป็นเพื่อสวย